โอ้โหสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมสนุกเกลียวอ่ะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Doors กับทางด้านของโหมด Backdoor ทุกคนได้รู้แล้วว่าตอนนี้ Doors เป็นการอัปเดตโหมดใหม่นะครับเป็นทางด้านของอัปเดตอย่าง The Hunt กับโหมด Backdoor ซึ่งวันนี้เราเราจะไม่เหมือนช่องอื่นครับเราจะมาสอนทุกคนวิธีการรับมือกับผีทุกตัวในโหมดนั้นและใช่ครับเราจะไม่ไปภาคทฤษฎีเหมือนช่องอื่นช่องเราไม่ทำช่องเราไปภาคปฏิบัติเลยครับไปครับตากล้องตากล้องตามมาทางนี้ครับผมตากล้องตามเลยครับ อ๋อเขาเข้ามาแล้ว The Back Door โอ้โห โอเคสำหรับตัวนั้น Back Door นะครับผมในปัจจุบันตอนนี้จะมีผีทั้งหมดเอ่อสามตัวแล้ว <coughs> ผมขอพูดเสียงปกติว่าไม่ไหวแล้ว ก็ตามที่บอกไปว่าทางด้านของ The Back Door นะผมจะมีผีทั้งหมดสามตัวนะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ไม่แน่ใจว่าอัปเดตอนาคตเนี่ยจะมีทางด้านของผีมาเพิ่มหรือเปล่าจากสามตัวนี้แต่น่าจะไม่แล้ว แล้วก็สำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดอีเวนต์ The Hunt ของ Roblox จบเนี่ย The Back Door จะออก บอกก่อนว่าเขาจะไม่ออกนะ The Back Door คือจะยังอยู่นะผมทุกคนสามารถมาเล่นได้ตามปกติได้แล้วก็นี่คือผลจากคลิปนี้ฮะถ้าเกิดมันเป็นอีเวนต์แบบอยู่แป๊บเดียวผมไม่ทำหรอกมา เปิดประตูสู่อนาคต เปิดนาฬิกานิดหน่อยเอาล่ะไปดูซิว่าจะเจอผีตัวไหนก่อนจะได้อธิบายถูกๆ แล้วกัน โอ้จี้สัสใครกูตกใจหมด เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โอเคเหมือนตอนนี้เราเจอแล้วตัวหนึ่งเออสวัสดีครับเมื่อกี้อ่านี่ตรงนี้จริงด้วย โอเคโอ้โห คุณดูเท้ามันดิ โอ้เป็นผีที่เซ็กซี่มาก โอเคสำหรับผีตัวแรกที่คุณเห็นตรงนี้ผมขึ้นไปมองมันไม่ได้ถ้าเกิดผมมองมันผมน่าจะตายตรงนี้เลยก็สำหรับผีตัวนี้ผมมีชื่อว่า The Lookman เป็นทางด้านของเอ่อผีที่มีเอ่อ ตามที่เห็นนะผมแต่ผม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 ยื่นหน้าขึ้นไปได้สำหรับทางด้านของความสามารถของมันเนี่ยมีชื่อว่า Bloody Eye ผมเป็นความสามารถถ้าเกิดเรามองมันเนี่ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะถ้าเกิดเรามองหน้ามัน ไอ้เชี่ยเอ้ย หลอกกระชากคุณยานจริงๆ ซึ่งความสามารถของมันเนี่ยจะเหมือนกับทางด้านของตัว Eye ในด่านปกติเลยก็คือถ้าเกิดเรามองเราจะโดน damage เรื่อยๆผมวิธีการรับมือกับผีตัวนี้โง่ๆง่ายๆฮะ เนี่ยหันหน้าลงพื้นฮะอย่างนี้ฮะหันประมาณสี่ห้าองศาจะได้มองเห็นทางแล้วพี่เขาหายไปไหนแล้วพี่ครับพี่ พี่ อ๋ออ๋อนี่นี่ ก็สำหรับทางด้านความสามารถความที่บอกครับผมเหมือนกับไอแต่ว่าตัวนี้จะค่อนข้างน่ารำคาญกว่าแบบมากๆก็คือถ้าเกิดเรามองมันปุ๊บมันจะ teleport หนีเดี๋ยวนะ อ่าเห็นไหมถ้าเกิดเรามองมันปุ๊บเนี่ยมันจะ teleport หนีไปเรื่อยๆเว้ยนั่นก็คือใช่ครับคุณมองมันแล้วคุณหันมั่วไม่ได้นะมองถ้าเกิดคุณรู้ว่าห้องนี้มี Lookman ฮะหันลงฮะอย่าอย่าหันรอบๆแบบ อย่างนี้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 อย่าทำอย่างนี้ฮะคุณโดนคุณโดนมันเล่นแน่ๆวิธีการรับมือตัวนี้คือค่อนข้างง่ายครับผมทำการเอ่อหันหน้าลงอย่างนี้สักสี่ห้าองศาแล้วก็เดินไปเรื่อยๆฮะ และผีตัวต่อไปจะมาได้ยัง พี่ชาย พี่ชายผมเหงาเหลือเกิน โอ้ โอ้โอ้แม่งมาแล้วแป๊บแป๊บแป๊บ โอเคสำหรับผีตัวต่อไปผมชื่อของมันมีชื่อว่า Blitz นะ ตัวนี้คือ นั่นแหละฮะทุกคนได้รู้ดีเหมือนใคร และพี่เขาชายกลับมาแล้ว แปรพ้นพี่ พี่ผมจะคุยคนดูแปรพ้นไปไหนเอาไปชิว เออสวย โอเค เมื่อกี้ผมมีชื่อมีชื่อของมันมีชื่อว่า Blitz เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพแล้วกันเพราะว่าผมออกไปรับไปเจอหน้าไม่ได้เหมือน Lookman ด้วยก็สำหรับทางด้านของลักษณะของ Blitz เนี่ยจะเป็นทางด้านของตัวผีที่คล้ายๆกับ Rush แต่ว่าปากกว้างกว่าแล้วก็สีของมันจะเป็นสีเขียว แล้วก็ทางด้านตัว Blitz เนี่ยมีสองร่างนะคือร่างเขียวกับร่างแดงโดยร่างเขียวจะเป็นร่างที่มันพุ่งมาแบบตามปกติเว้ยส่วนร่างแดงเนี่ยจะเป็นทางด้านของความสามารถของมันก็คือ Fake Rush เว้ยก็คือเมื่อตัวมันเนี่ยพุ่งมาใกล้จะแบบเปิดประตูปุ๊บมันจะพุ่งกลับมาเว้ย จะเปิดประตูทำไมกูจะโชว์ให้คนดูเห็น ก็คือเมื่อมันพุ่งมาตรงนี้ปุ๊บมันจะไม่ไปครับมันจะเบรกหันกลับมาแล้วก็หันกลับมาที่อยู่ในตัวห้องเพื่อหาเราก่อนเว้ยซึ่งมันจะสามารถทำอย่างนี้ได้สองสามครั้งเลยก็คือวิธีการรับมือเนี่ยง่ายๆครับผมเหมือนแบบ ambush เลยอยู่ในตู้ยาวๆฮะอยู่ยาวๆไปเลยไม่ต้องออกมาจนกว่ามันจะหายไปฮะเพราะว่าทางด้านของโหมดนี้เนี่ยไม่มีไฮนะผมมีแค่ทางด้านของเอ่อตัว Blitz และเวลาจะหมดใช่ไหมจะได้อธิบายผีต่อไปเลย โอเค ใช่ไหมครับผม Blitz วิธีการรับมือง่ายๆเมื่อไฟกระพริบก็คือมันมาแต่มันมาพริบปุ๊บเข้าตู้อยู่ในตู้ไปเลยครับไม่ต้องออกมา เอาล่ะต่อไปเราจะพูดถึงผีตัวสุดท้ายของโหมดนี้เลยดีกว่า ทุกคนน่าจะสงสัยใช่ปะว่าไอเนี่ยมันคืออะไรผมว่าทุกคนไม่น่าสงสัยแล้วสำหรับคนที่เคยเล่นทางด้านโหมดนี้แล้วอะ สำหรับทางด้านของตัวใน backdoor เนี่ยคนจะมีเวลาจำกัดในการอยู่ที่นี่เว้ยโดยแน่นอนเมื่อเราเปิดประตูปุ๊บแบบเวลาเริ่มแรกจะมีอยู่ที่หนึ่งนาทีผมโดยคุณสามารถเพิ่มเวลาได้โดยการหาทางด้านของพวกสวิตช์ที่อยู่ตาม map ที่อยู่แบบเต็มเต็ม map เลยอะเออและผู้คนได้เห็นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเวลาเราหมดเดี๋ยวผมจะอธิบายผีตัวนี้กันนะสำหรับผีตัวนี้ที่จะโผล่มาเมื่อเวลาหมดผมมีชื่อว่า Haste อ่าคนต่อช่วยขึ้นภาพไปหน่อยครับลักษณะของ Haste ก็คือจะเป็นทางด้านของหัวกะโหลกโง่ๆเดินที่มันลอยมาแล้วก็มีสีส้มส่วนวิธีการรับมือน่ะไม่มีฮะคุณไม่มีวิธีการรับมือมันได้ถ้ามันโผล่มาแล้วแต่เอาจริงมันมีวิธีเอามันออกไว้แค่นั้นเลยนี่คือโดยทางด้านของความสามารถของเจ้า Haste ก็คือจะโผล่ปรากฏตัวออกมาโดยทำให้ทางด้านของหน้าจอเรากลายเป็นสีส้มแล้วก็สั่นหน้าจอเราพร้อมกับทำให้หน้าจอเราส้มขึ้นด้วยแล้วก็เออมันใกล้จะโผล่มาแล้วซึ่งวิธีการรับมือถ้าเกิดถ้าเกิดมันโผล่มาแล้วแล้วคุณโชคร้ายจริงๆว่าในห้องนั้นไม่มีสวิตช์อย่างนี้เนี่ย คุณตายฮะไม่มีทางอะไรแล้วแต่ที่ผมแนะนำให้ดีที่สุดคือเมื่อมันมาปุ๊บวิ่งไปเลยฮะวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็หาสวิตช์นี้ได้เร็วที่สุดและมันมาแล้ว มันอยู่ไหนว่าอ่าอยู่ฝั่งนู้นซึ่งทำไมบอกก่อนมันโผล่มาได้ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งซ้ายทั้งขวาหรือเอ่อด้านล่างแล้วนะซึ่งวิธีการรับมือก็คือเมื่อมันมาปุ๊บ แค่นั้นฮะ คุณสับสวิตช์แล้วมันก็จะหายไปฮะแต่มันก็จะโผล่มาอีกรอบตอนศูนย์วิดังนั้นถ้าเกิดคุณรู้ว่าเวลาคุณใกล้จะหมด วิ่งต่อไปฮะ <laughs> อย่าหยุดเออแล้วมันมันจะหมดแล้วเออชิหายแล้ว <laughs> เร็ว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 เออเออกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว ก็คือคุณต้องใช้โชคในระดับหนึ่งเลยนะถ้าเกิดแบบตัวมันโผล่ออกมาแล้วอ่ะก็คือคุณหมดเวลาไปแล้วรอบหนึ่งก็คือสมมติว่าระหว่างมันไล่คุณเนี่ยให้คุณวิ่งไปเลยฮะอย่าหันไปดูมันอย่าหันไปนี่ไม่ได้ขาดและพี่ Blitz มาพี่ Blitz พี่ Blitz อย่าเล่นเงียบผมดิ ไปไหนก็ไปเชี่ยชิวๆโอเคคราวนี้เขาไม่หลอกผมว่ะเจเร็วเร็วเร็ว ต้องโชคดีนะก็คือ ก็คือ สิบสี่วิ โอเคสิบสี่วิสิบสี่วิสิบสี่วิ ก็คือเนี่ยคุณรู้ใช่ไหมเวลาคุณจะหมดอย่าไปกลัวฮะวิ่งไปเลยฮะวิ่งไปแล้วก็ขอให้โชคดีว่าเจอสวิตช์ด้วยแค่นั้นเลย ไม่ไม่ทันแน่เลยยี่ โอ้ชิต โอ้โอ้ no เอิมเอิม เร็ว คือถึงมันจะเร็วกว่าเราแต่อันนี้ฮะเราไม่แคร์ฮะกูไม่แคร์กูวิ่งต่อ อย่าไปมองมันนะอย่าพี่ โอเคกูตาย แล้วก็เป็น jump scare ของเจ้าผีตัวนี้ครับผมก็คือมันจะโผล่มามองหน้าเราทีนึงจุ๊บแก้มเราทีแล้วก็ก็เดี้ยงเพราะข้อความ no time left หรือว่าแปลว่าเวลาคุณหมดแล้ว แค่นั้นไม่มีอะไรมากครับวิธีการรับมือง่ายๆก็คือให้ทำการเอ่อสับสวิตช์ตาม map เพื่อให้ทางด้านของตัวเวลาเนี่ยไม่หมดแค่นั้นเลยครับผมวิธีการรับมือกับผีตัวนี้นะ โอเคและนั่นก็จะเป็นทั้งหมดของผีใน The Back Door สั้นเนอะ คลิปนี้โคตรสั้นเลยจริง แล้วมันจะแว้นหาป้ามึงอะ ก็ตอนนี้บอกว่าสำหรับทางด้านของผีใน The Back Door ก็มีทั้งหมดสามตัวก็จะมี Blitz Lookman แล้วก็ Haste สรุปง่ายๆ Blitz วิธีการรับมือเดียวกับทางด้านของ Ambush ก็คือเมื่อไฟกระพริบให้ทำการเข้าตู้ และก็ออกมาเฉพาะตอนที่มันหายไปแล้วส่วน Lookman นะผมให้ทำการหันหน้ามองพื้นไปเรื่อยๆฮะก็คืออย่ามองอย่ามองตรงนะไม่งั้นคุณโดนเล่นแน่แล้วก็สามคือ Haste ทำการสับสวิตช์ที่อยู่ตาม map เรื่อยๆผมเพื่อไม่ให้เวลามันหมดนะ แล้วก็ความจริงตามวิกิวิกิบอกว่าจะมีผีอีกสองตัวก็คือ Vacuum กับ Glitch แต่ว่า Vacuum ผมขออนุญาตไม่นับนะเพราะว่า Vacuum เป็นกับดักเว้ยก็คือมันจะเป็นไอ้พวกประตูที่มันไม่ใช่ประตูไปต่ออย่าไปเปิดฮะประตูพวกนั้นคือประตูที่เป็น vacuum ก็คือคุณเปิดปุ๊บคุณเดี้ยงฮะคุณจบเลยฮะแค่นั้นเลยส่วนที่สองก็คือ Glitch เป็นผีที่มาถ้าเกิด map bug แค่นั้นนะผมไม่มีอะไรมาก ก็หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะได้อะไรไปจากการพูดที่โคตรเร็วของผมผมไม่รู้เหมือนกันผมอะไรที่อะไร คุณน่าจะต้องลดการกินช็อกโกแลตแล้วว่ะ